สวัสดีครับ วันนี้เริ่มต้นทริป Rugby and Family Trip นะคะ วันนี้แม่ฝน พ่อต้น รักบี้ครับผมรายงานตัว วันนี้ มากันสามคนพ่อแม่ลูก จะไปกางเต็นท์ที่ Wild Calling ที่ปากช่องนะคะ ซึ่งนี่เราเดินทางออกจากกรุงเทพแล้ว ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะมีฝนตกหรือเปล่า วันนี้เราใช้รถเป็น น้องฟ้าครามนะคะ เราก็ไปทางนครราชสีมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ถ้าตรงไปก็นู่นอ่ะ
อันนี้คือถนนเส้นอะไรคะเนี่ย
มันเป็น
เลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมืองสระบุรี
อ๋อ เลี่ยงเมือง
ใช่
สระบุรี แล้ว เรา ระหว่างทางนะ แวะปั๊มนะคะ อ่า แล้วเราก็มาแวะมวกเหล็กสเต็กเฮาส์นะคะ ร้าน สเต็กเก่าแก่ ที่คุ้นเคย แวะหาอะไรรองท้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย เข้าลานกางเต็นท์นะคะ อ่ะไหนตัวยุ่ง ตัวยุ่งอยู่แถวนี้ไหม นี่ อยู่อ่ะไป นำไปเลยค่ะ เข้ามาทางซอยบ้านบุญบันดาลนะคะ มาตามแมปเลยนั่นแหละ Wild Calling Farm Park อันนี้เข้ามาละ จงเชื่อใน Google Map อ่า Google Map
โอ้สวยจังเลย
วู้ มันเป็นช่องเขานะครับทุกคน ม้า
โอ้ยตรงนี้ไม่มี
ม้าฟาง อ่า อันนี้ เดี๋ยวแม่ฝนกับ Rugby จะพารีวิวนะคะ จากทางเข้าจากถนนในซอยบุญบันดาลนะคะ อ่า ก็จะเข้ามาก็จะเป็นชื่อลานนะ Wild Calling Farm Park นะคะ มีพื้นที่กว้างใหญ่โต อ่ะ Rugby หนูจะหนูชอบรีวิวอย่างเงี้ยลูก หนูชอบรีวิวโดมอ่ะปะหนูเดิน อ่ะเนี่ย นั่นดูข้างหน้า เขามีม้า ม้าทำด้วยฟางนะคะ อ่ะ เห็นไหม นั่น น่าจะเห็นอยู่ปะเดี๋ยวเราไปเดินตรงจุดนั้นนะคะ ไอตรงม้าเนี่ย มันก็จะเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็ลานกลาง เขาเรียกว่าลานที่หนึ่งโซนหนึ่งนะคะ ข้างหน้านี่แหละ
Wow. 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 Wow.
ถัดมาจากลานที่หนึ่งก็จะเป็นจุด เอ่อ จุด information อะเช็คอิน แล้วก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะ อ่า ไอไอหลังๆนี่ก็คือเป็น อ่า เหมือนบ้านพักของทางเจ้าของเขานะคะ ที่นี่ไม่ไม่ได้มีบ้านพักนะคะ มีแค่ลานกางเต็นท์เนาะ แล้วก็ซ้ายมือ ตอนนี้ทางลานเขาก็คือจะปลูกเป็นสวนดอกไม้นะคะ สวนดอกดาวเรือง สวนดอกบานไม่รู้โรยนะคะ อ่า และถัดจากลานที่หนึ่ง ถัดจากจุดเช็คอิน ก็มาเลี้ยวขวานะคะ อ่า จะเป็นโซนสอง แต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นโซนสาม เดี๋ยวเราไปดูโซนสองกันก่อนเนาะ อุ๊ย สมาชิกรีวิวไม่อยากเดินแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วแม่ แม่พาหนูเดินอะไรก่อน เยอะ มาเร็ว แต่ต้องเดินลูก เพราะว่ามันต้องเดินกลับ เพราะเราไม่ได้นอนตรงนี้ เราไม่ได้กางตรงนี้ เรากางก็คือจะเป็นจุด จุดแบบ อ่า คาแคมป์ เรารถเราก็ไม่ได้คาแคมป์นะ แต่คือเราก็อยากเอารถเข้าไปจอดเพื่อจะได้ลงของง่ายๆ อ่ะ อันนี้เดินเข้ามาในโซนสองแล้วนะ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก อืม โซนสองก็จะมี อุ้ยมีเห่าเห่าอุ้ยน่ากลัวมีหมาเห่าด้วยค่ะ โซนสองก็จะเป็นนี้ มีคนกลางแล้ว มีต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาดีเนาะ อ่า โซนสอง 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 แล้วพอถัดจาก โซนสองก็จะเป็นจุด car camp อันนี้จะเป็นจุด car camp ละ รถที่กาง ก็จะเป็น เอารถขึ้นมาบนสนามได้ อ่า เราก็จะกางอยู่นั่นแหละ เต็นท์ทางซ้ายมือ บ้านน้อยสองหลังนะคะ มันจะเชื่อมกันนะทางเดิน อ่า อันนี้ดูนะ เมื่อกี้เราเดินผ่านโซนสองมานะ และทางเมื่อกี้ถ้าเราเดินตรงไปมันจะเป็น car camp ใช่ปะ นี่เราเดินมาทางขวามือ มันจะเป็นโซนสาม โซนสามเนี้ย จะ จะเดินไกล อยู่ แต่ว่า มันก็วิวได้วิวไอ้นี่ไง เนี่ยโซนสามเห็นไหม อันนี้คือจุดจอดรถ จุดจอดรถ อ่ะ อันนี้เรา เรา car camp เรานะกำลังกางอยู่ และถัดจาก อ่า ทางด้านซ้ายก็จะเป็นจุดจอดรถ ซึ่งมีช่องจอดรถอะเยอะมาก โอเค อ่ะ นี่ดูลูก อ่ะ สรุปว่านางเหนื่อย นางไม่อยากเดินแล้วจ้ะ นางไม่อยากเดิน นางเหนื่อย นางงอนแม่ว่าแม่พาเดินเยอะ นะอ่ะ มา งั้นแขวน แขวนไว้กับตรงนี้ได้ไหม แขวน rugby
มันก็ร้องอยู่ดีแหละ
อืม อืม สนุกเขาแหละ อืม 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 น้ำท่า ต้องกลับไปอาบตัวก็เหม็นจ้ะ จากลานจอดรถนะคะ ก็จะมาถึง ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีเยอะนะ แยก ชายหญิง มีรองเท้าให้เปลี่ยน แล้วก็มีจุด ล้างภาชนะ แล้วก็ไอ มีถังขยะใส่ เศษอาหารด้วยนะคะ ห้องน้ำ โอ้ มีน้ำอุ่น โอเค นู่นนะ เห็นปะ โอเค มีน้ำอุ่นให้ ทุกห้องไหมอะ โอเค ทุกห้องนะคะ ดูความสะอาดก็ดี มีกระจก มีทิชชู่อะไรที่เรียบร้อย ถังขยะเรียบร้อย สะอาดสะอ้านดีค่ะ อ่ะ แล้วก็มีลานนั่งรอนั่ง เนี่ย ลานนี้เรามากาง ครั้งที่สามแล้วมั้ง นะคะ บรรยากาศดี เนี่ยเดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จก็นั่งชิวๆแล้วค่อย ทำอาหารซึ่งอาหารน่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปเราเตรียมมาแล้วเนาะเพราะว่า ขี้เกียจทำแค่นั้นแหละ ง่ายจบๆแกะถุงใส่อุ่นจบ นี่ร้านที่สาม ก็สวยนะอ่ะโซนสาม ข้ามสะพานไม้ นะคะ ตอนนี้มีกางเต็นท์อยู่แค่เต็นท์เดียว อ๋อวิวก็จะเป็นประมาณนี้ จัดสรรพื้นที่ได้ดีนะคะแล้วก็มี จุด ปลั๊กไฟให้ต่อพ่วง หลายจุดทีเดียว นะคะ เนี่ยเยอะมากเลยจุดปลั๊กไฟ นะคะเพียบเลย โอเค ป่ะเดี๋ยวเรา วิวโดยรวม อ่ะพ่อกางเต็นท์เหนื่อย พ่อกางเต็นท์เหนื่อยต้อง
โอ้ย เอาแน่เว้ยจุดนี้
พ่อกางเต็นท์เหนื่อย
มาอย่างไว
พ่อกางเต็นท์เหนื่อย พ่อกางเต็นท์เหนื่อยต้องให้รางวัล ในการเลี้ยงนะโอ้โหครึ้มแล้วค่ะวันตั้งบนน่ะ โอ้ยมาแล้วหลังภูเขา อ่ะพ่อเหนื่อย อ๋อให้รางวัลหน่อยโอ้ย อ่ะอ่ะกางเสร็จแล้วนะคะบ้านเรา ลมแรง มากนึกว่าฝนจะตกหนัก ฝนไม่ได้ตกหนักนะแล้วก็ แต่ลมแรงมากก็เลยไม่ไม่ได้ถ่าย เพราะกังวล อันนี้บรรยากาศตอนเช้าหกโมง พา Rugby ออกมา เดินเล่น นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนั้น อากาศโหลมแรงก็ยังลมแรงเหมือนเดิมลมตึงเลย คือประเด็นลมตึงแล้วก็ บรรยากาศ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง Rugby and Family Trip ด้วยนะคะ เราจะนำคลิปดีๆ คลิปสนุกๆ มาให้เพื่อนๆชมกันอีกนะคะ